อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องสดร้อนๆขมๆหวานๆหรือว่าเปรี้ยวๆแซ่บๆอะนะ
ตาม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 พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจ๊
สวัสดี
พี่ทำไมเจ๊พูดไม่พอดิ
นี่ก็อย่าไปแซวมัน มานี่มาดูต้มกูนี่ นี่สวยๆเลย ชมพูอ่องตองเลยนี่ไงเนื้อสามชั้นเราใช้กันอย่างนี้เลยนะ ติดผังผืนหน่อยหนึ่งต้มให้เปื่อยแล้วมันสู้ฟันดีหนึบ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 อ่ะนี่เห็นป่ะแดงแน่นอนดีเจผ่าให้หน่อยสินี่หอยผ่าดูนี่บลึบแดงแป๊ดผ่ามาชิ้นหนึ่งให้หอยกินเดี๋ยวนี้อือหือมึงเอ้ยขวานท่วม
เอาชิมสิ
น้ำ
เจ๊ใหญ่ไปเจ๊เล็กหน่อยเล็กหน่อย
ไอ้เคียนี่ลอกสันขวานอีกแล้ว เดี๋ยวกูล่อแม่งเลยป้าบ อร่อยไหม
สู้ฟันดีขนาด
<laughs> ร้อนนะสิ
ฟันผมล้มหมดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคัดของขึ้นเรื่อยๆก่อนวันนี้มาทำอะไร
มาเที่ยวเล่นครับพี่มาเที่ยวเล่น
มาเที่ยวเล่นเหรอแหมได้พรเจ๊ไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วไงเมื่อเช้านี้
สดชื่น เอ้ย
หูตั้งเลยพี่
คัดไปเรื่อยๆ ร้านเรามันเป็นเรื่องปกติ เปื่อยก็ค่อยคัดไปเรื่อยๆโอ้โหร้อนหน่อยนะเว้ย ลูกค้าเดินแล้วอ่าอ่าสวัสดีอีหนูอ่าสวยๆใหม่ๆสามชั้นนะนี่สามชั้น ปากหนามพุงดำปอดม้ามไส้มะเฟืองยินดีต้อนรับ ขีดละสี่สิบบาททานฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้มนะวัยรุ่น ลูกค้าทยอยเดินแล้ววันนี้เราอยู่สังคมบรรยากาศอย่างนี้นะอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องสดร้อนๆขมๆหวานๆหรือว่าเปรี้ยวๆแซ่บๆอะนะนะไส้มะเฟืองนี่ไส้มะเฟือง
พี่ครับ
เนี่ยอ่าผ่ากลางล้างให้เรียบร้อยแล้วนำมาต้ม ของดีเลยแหละอันเนี้ย rare item อื้อหือไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกับพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ขึ้นของเสร็จ รอหลังร้าน
พี่ครับไม่อยากเล่นเกม
มึงอยากเล่นอะไร
อยากเล่นว่าว
อืมอากาศอย่างนี้ละชักว่าวอ่าวิ่งว่าวกูว่าวไม่ได้
นี่ไงข้างหลังอ่ะโล่งพอดีเลย ผมว่าได้
เดี๋ยวกูพาไปชักว่าว พอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เขา